โอเค อันนี้อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ย
ยูเกะ ยูเกะ
อ๋อ
เนื้อดิบ
วันนี้เราจะมาร้านอะไรนะคะ
ร้านลาบลับๆซอย
เป็นไงบ้างคะ
ต้องลอง
อันนี้ก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ อะไรหอยๆนะคะ
เป็นหอยจอบ
อ๋อ ส่วนอันนี้ก็คือ
คืออารมณ์เดียวกับโฮตาเตะ
อ่า
อันนี้เป็นทูน่าทูน่าอันนี้อ่าวไทยนะทูน่าหางเหลือง
อืม ราคาไม่เกินร้อยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือลาบทูน่า
ไม่ บ้า ร้อยห้า
ไม่ใช่เออเออเออ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยกว่าบาทหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม อันนี้ก็เป็นทูน่าเหมือนกันแต่นี้เดียวกันแต่อันนี้เอามาลาบ
โอเค
ไปลองดูก่อน อ่าต้องชอบวันนี้
อ๋อเหรอ มันแซ่บอยู่ใช่ไหมคะ แล้วส่วนอันนี้ล่ะ อยู่ลองสิ
อันนี้เป็นของชูก้า แต่ชูก้าไม่ได้สั่งรสชาติไปนะ
ไม่ ก็อยากรู้ว่า original เขารสชาติเป็นยังไง
แต่คุณปู่ไม่ตามตาไอ้นี่นะคุณปู่ตามไอ้นี่แทน
อืม อายุชิม
อืม ครบครบรส
โอเค อันสุดท้าย
อืมยังไม่นี่เลย
เอาเหรอ อันนี้อะไรนะคะ
อีกะเออซาซิมิเออซาซิมิปลาหมึก
อ่า เขาว่ากันว่าสะ วาซาบิเขาแซ่บเวอร์
อ่าลืมเลย
อายุลอง
อืม วาซาบิเด็ดแล้วก็ปลาหมึกก็ กรอบกำลังดีเลย
โอเค
อืม
ร้านเขาก็ร้านแบบ ร้านธรรมดาธรรมดาเนาะไหน
อันนี้ต้มแซ่บเอ็นหอยเอ้ยเอ้ยต้มต้มแซ่บเอ่อ
เอ็นแก้ว
แก้ว อืม ยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ แต่รสชาติดีมาก
อ่ะ ทั้งหมดนี้ชอบอันไหนสุด
ก็หมดเลย
โอเค
โอเคประมาณวัน